นะคะ ค่ะ เราจะเล่าต่อว่าในวันนี้ ก่อนที่จะคุณหมอมาพบปะพิธีเปิดนะคะ นั่นคือในห้วงที่สองพอในช่วงสิริพรสร้าง สิริพรส่ง ใจของข้าราชการครูจังหวัดกาฬสินธุ์พบปะกับ เพื่อนครูจิตอาสาและ
กราบเรียนคณะที่มานี้เป็นคุณครูนอกประจำการ แต่เราเอามาตั้งชื่อโครงการใหม่ว่าสกสคยุ เราได้ รับงบประมาณจัดสรรและมาขอรายละเอียดจากจังหวัดกาฬสินธุ์เรางานให้ทุกจังหวัดที่ขอมา เพราะว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศ เป็นบุคคลสำคัญครูที่เราเรียกว่าชปค และที่สุดในประเทศไทย ชปคมีเก้าแสนโอกาสหนึ่งที่ครูเราได้ทำคือเวลาเพื่อนครูเราหนึ่งบาท ศพละหนึ่งบาทไม่ใช่เงินเก้าแสนบาท ชปส เข้าและออกนะคะ เข้าและออก ก็รับเงิน ส่วนหนึ่งเพื่อไปดำเนินไปเลย ให้ไปจัดงานชาปนกิจศพของที่การคณะกรรมการสกสค ท่านได้คิด มากๆ มีขวัญกำลังใจอะไรให้เขาในขณะที่แม้มันจะเป็นส่วนนิดหน่อย เล็กน้อยเท่านั้นจะมีอยู่ เก้าท่านนะคะ ดิฉันของคนเก่งของเรานะคะ ท่านจะดูแลล่องคำดูแลอำเภอท่าคันโทหนองกรุงศรีห้วยเม็กนะท่านจะดูแลกุฉินารายณ์และนามนนะคะ จะได้รับการดูแลช่วยเหลือและได้รับของเรา ซึ่งรายละเอียดในการออกเยี่ยมทราบว่าวันไหนดิฉันจะโอนเงินค่าเดินทาง
สิน นะครับได้ดีมาโดยตลอด นะครับ ที่ยังแบบนี้เนาะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อนะครับก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในการที่จะ ดูแลท่านบ่ต้องย้านครับ ท่านป่วยผมก็ต้องดูแลครับ เฮ็ดจั่งใดเราเดินหน้าไปนำกันได้ นะครับ
แล้วก็ทีมนักกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ พอดีเป็นมีเคสที่ได้มีโอกาสไปไปเยี่ยมกับคุณครูฝั่ง เพื่อนไม่ทิ้ง เพื่อนนี่หมายถึงเพื่อนในวิชาชีพครู
เดี๋ยวนะครับเออครับเออ เลยครับ
นักข่าวบอกว่า